กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย ครับสำหรับวันนี้เราได้มีโอกาส มารับทราบรายงาน ประจำปีของกองทุน รัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ประจำปีงบประมาณ 2562 ก็ต้องเรียนว่ากองทุนนี้ก็โอนยุบกองทุนเดิมที่เป็นประชารัฐ เพื่อเศรษฐกิจและฐานรากมาเป็นเติมกับว่า สวัสดิการเข้ามาแล้วก็หลักและสังคมเข้ามา ท่านประธานครับวันนี้เนี่ยผมเรียนว่า มีข้อที่จะ ปรึกษาหรือว่าข้อแนะนำข้อที่จะถามอยู่หลายเรื่อง เรื่องแรกเลยนะครับก็คือบัตรตัวเนี้ย แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย การใช้ที่ท่านบอกว่ามีใช้สองแบบ กับแบบไม่กำหนดเวลากับกำหนดเวลา แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยบอกว่าไปรูดซื้อบัตร ได้ประมาณ300 บาท แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงพี่น้องประชาชนว่า ทำไมต้องบังคับให้ไปรูดซื้อ ขอเป็นเงินสดเพราะว่าบางทีจำเป็นจะต้องไปซื้อ ร้านที่ไม่มีธงฟ้า บางครั้งมีจำเป็นที่อื่นๆก็มีการให้เงิน100 ถึง 200 บาท ก็จะเรียนถามว่า เป็นไปได้ไหม ถ้าจะเป็นเงินสดทั้งหมด ซึ่งประชาชนอยากได้มากกว่า เพราะว่าถ้าไปซื้อร้านอย่างที่หลายๆคนร้านธงฟ้าไปซื้อเนี่ย ธงฟ้าเนี่ยมีอยู่ 80,000 กว่าแห่งเนี่ย แล้วคนที่ไม่ได้อยู่ธงฟ้า เขาจะทำยังไง แต่ท่านเป็นเงินสดหมดท่านดิสทริบิวต์กระจายไปได้เลยอันนี้คือการเท่าเทียมไม่ใช่การเหลื่อมล้ำนะครับเรียนถามท่านประธานผ่านไปยังท่านรองปลัดคณะนะครับว่าเป็นไปได้ไหมที่จะต้องใช้เงินตรงนี้ขอเป็นเงินสดทั้งหมดหรือไม่ได้ทั้งหมดก็ให้มากกว่าเดิม เรื่องธงฟ้าก็เหมือนกันมีไปได้ไหมที่ร้านที่เขาไม่ได้เนี่ย เขาก็อยากเข้า ท่านมีกฎเกณฑ์ยังไงที่จะผ่อนคลายให้เขาได้เข้ายิ่งเข้าได้มากเท่าไหร่ยิ่งเป็นการช่วย ให้ร้านที่ไม่ได้อยู่ธงฟ้าเนี่ยเขามีโอกาสขายของได้ นะครับโดยเฉพาะสินค้าเนี่ยคล้ายๆกันถ้าเกิดคนหนึ่งมีบัตรคนหนึ่งไม่มีบัตรเนี่ยร้านหนึ่งเข้าแบบไม่มีที่ว่างอีกร้านหนึ่งนี่แทบตบยุงนะครับ ข้อที่สอง ในสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยท่านใช้เงินไปที่ปีนี้จากงบดุลที่ดูเนี่ยนะครับใช้เงินไป 90,000 กว่าล้านเกือบแสนล้านในเงินเข้ามาเนี่ย จะถามว่า ในสถานการณ์ณขณะนี้มันมีโควิดขึ้นมาซึ่งผมกับคณะสภาผู้แทนราษฎรได้เสนอยติตั้งแต่29 มกราคมจนบัดนี้ 4-5 เดือนเนี่ย ประชาชนเดือดร้อนเนี่ย ท่านมีวิธีการมีโครงการอย่างไรที่จะมีการ จัดในเรื่องเน้นเรื่องโควิดให้ได้มากที่สุด ผมเรียนว่าประชาชนเขาอยากได้ความยั่งยืน เงินน่ะ ได้ ก็ โครงต่างๆนะแต่ถ้าเป็นความยั่งยืนคือการสร้างให้เขาสามารถยืนด้วยลำแข้งเขาเอง เขาจะได้ไม่ต้องพามาไม่ต้องมีบัตรถึง 14.6 ล้านคนซึ่งทราบวันนี้มีจริงๆเนี่ยเหลือประมาณ13 ล้านกว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เขาอยากไม่อยากได้ตรงนี้อยากให้เขายั่งยืนแล้วเงินที่ท่านน่ะให้มาเนี่ยปรับยังไงที่จะช่วยในเรื่องโควิดก็ดีสร้างความยั่งยืนก็ดี ข้อที่3บัตรบางคนเนี่ยบอกว่าที่ท่านบอกมีอยู่5ถูกเนี่ยฮะถูกฝาถูกตัวถูกประสงค์ถูกต้องถูกใจถูกจุด ถูกฝาถูกตัวเนี่ย บางคนแถวพื้นที่เนี่ยบ่นว่าทำไมบ้านนั้นได้เขามี คุณสมบัติครบเหรอ ทั้งที่มองดูว่าเขาน่าจะรวยกับเขา นะครับแต่ว่า อีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งบอกทำไมเขาไม่ได้ทั้งที่เขาแทบไม่มีอะไรเลย ตรงนี้เนี่ยฝาก ท่านไปช่วยดูรีไว้ชุดที่ สามารถเขาไม่ได้เนี่ย ให้เขาได้อุ่นใจ ให้เขาได้ทัดเทียม ท่านจะเช็คยังไงว่ามี โฉนดที่ดินมีบ้านเท่านี้อะไรต่างๆเนี่ยอยากให้มีคณะกรรมการขึ้นไปดูแลเยียวยาเขาให้เขาได้ครบ ตรงจุดนี้ ถัดมาก็คือเรื่องของการประเมินผลตามวัตถุประสงค์3ข้อ ท่านประเมินผลเนี่ยท่านเอาวิธีการประเมินอย่างไรนะครับ การทำงานวิจัยเราจะมีประเมินผลมี KPI มีตัวชี้วัดมีการประเมินผลเนี่ยประเมินผลอย่างไรถ้าประเมินผล แบบ ถ้า ต้องเอาคนกลาง ต้องเอาคนกลางแล้วคนที่นั่นอย่าไปประเมินโดยเฉพาะคนที่ได้หรือว่าอะไรต่างๆอยากให้อย่าไบแอด นะครับ เรื่องการช่วยเหลือข้อที่ หน้า9นะครับ65 ปีสำหรับคนที่ไปรับคนป่วยผู้สูงอายุ แต่ว่าพอบรรทัดถัดมาใช้60 ปี นะครับหน้า9เราใช้65หรือ60กันแน่ ตัวนี้เกณฑ์เป็นอย่างไร และสุดท้ายในการสอบบัญชี นะครับผมดูหน้า18หน้า17ก็มีนะครับเรียนถามท่านประธานผ่านไปยังท่านผู้ชี้แจง หน้า17นี่ เมื่อวันที่30กันยาหน่วยนะครับบาทหมายเหตุปี2562 2561แต่พอหน้า18กลายเป็นปี62ทั้งสองครั้งเลย นะครับรายได้จากกองทุนอุดหนุน หมายเลข5ปี62 87,000 ล้าน ปี62เหมือนกัน 62,000 ล้าน อาจจะเป็น61หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ท่านได้ชี้แจงนิดนึงนะครับก็นำเรียนว่าในการดูในการรายละเอียดเนี่ย ผมอยากเรียนว่า ท่านน่าจะได้ มีรายละเอียดที่มากกว่านี้ แล้วก็สมบูรณ์มากกว่านี้อันนี้ แบบนี้เนี่ย มันยังไม่ได้ครบถ้วนในหลายเรื่อง โดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยมี14ล้านคนจริงหรือเปล่า นะครับท่านน่าจะได้แยกประเภทและใน14ล้านคนเนี่ยมีผู้ เสียชีวิตผู้ที่ถูกประมาณเท่าไหร่อัปเดตข้อมูลได้หรือยังได้เท่าไหร่ เรื่องของการช่วยเหลือ นะครับช่วยเหลือที่บอกว่าทั้งรถไฟทั้งน้ำทั้งประปาทั้ง เกี่ยวกับการใช้ต่างๆเนี่ยเกณฑ์ตรงนี้เนี่ย เราใช้เกณฑ์ยังไงเพราะบางคน ก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไปบางคนก็ไปเราจะเบิกยังไงตรงนี้เนี่ยเหมาจ่ายหรือยังไง หรือจะให้ยังไงถ้าเกิดเหมาจ่ายก็จัดไปเลยนะครับในส่วนตรงนี้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ กองทุน ประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจและฐานรากสังคมเนี่ยให้ถึงมือพี่น้องประชาชนแบบ5ถูกของท่านให้ครบถ้วนและสำลิดผลข้อท้วงติงข้อที่เขาส่งมายังประธานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็อยากให้ท่านรับไปว่ามีโอกาสจะไปแก้ไขเพื่อประโยชน์กับพี่น้องประชาชนของพวกเราจริงๆขอบคุณมากครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ